สบายดีจ้ะป้าลุง
สบายดีดะสบายดีลูกป่านะ แม่
สบายดีจ้าพี่น้องมาสุขุสุคน
ขับปรุง
วันนี้สนางก็ได้ต้มข้าวเปียกข้าวสู่ลูกๆกินนะพี่น้อง
ใส่น้ำปลานิดนึงลงไป
พอแล้ว
หอมบัวหอมป้อมนี่ ใส่
ใส่น้ำตาล
บ่ใส่กระยามิ้วน้ำตาลจะเลยหวาน
อืม ไม่ได้เอาบวงมานะ บวงนี่แหละ
เผ็ดบ่แม่
เผ็ดเผ็ด
แม่เจ้าเองหรือไปชื่อเอา
เห็ดเอง
อันนี้ละ
แม่เห็ดเอง เอาบ่วงกลางมาให้แม่ได้ไหม
แต่เข้าไป
แม่แม่บีใส่น้อยหนึ่งให้จะนำมันสม อืม
เฮ้ยมันหวานแล้ว สมัครส้มจุ่มเปรี้ยวๆนะคะ
สมเปรี้ยว
เฮาเฮาหมัก เฮาหมักต้นนะคะ เฮาบักนมเปรี้ยวกับนมส้ม
ๆอ่ะ
น้องมิวกระบีบดิมังนาว
ใส่น้อยหนึ่ง
พอพอไหม มาจี มาจีมาจีอันนะคะ
ไม่หมักคองสด
เขาก็อยากได้ของสูง
กินลูกกินพากันกิน
ก็หวานเปรี้ยวอยู่ได้
หวานเปรี้ยวบ่ มาเลยจ้ากินข้าวเปียกข้าวยามเช้านำกันต้มเองพี่น้อง
แม่เขาจะลือเขาอะนะคะ เขาจะลือข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า ไม่ต้มข้าวเจ้าหรอก
ตุ่มข้าวเจ้า
อันนี้กับมะเขืออีกเลยพี่น้องเลย
ปอ
ไปซื้อกระเปียกมานะ
วันนี้
ซื้อกระเปียก
มือมือ
มือเจ้าไข่อะไรหรอก
มือเวโบมาหลีนะ
อืม มะเขือ
มันเป็นลวดอีกแล้ว ปาติโต ปลาจะบ่เผ็ดบ่
โมเพชรดอก
แซ่บแซ่บ
โมเพชรดอก
เดียวก็พอถามหา
ไข่
<laughs> อ่ากินเผ็ดหลายเลยสรุป ผักกับเอากัน
มึงมีเอาไปกินตัง
ยอดผักกันงาม
แม่จะใส่อหย่างคือคือสีดำดำ
ๆสีไทยเหรอ
ปอหยำมันตั้งเกือบเผ็ด
บ่ได้เผ็ด
กินละลายหรอกยังแซ่บ
เขามากินข้าวเปียก
น้องพัก
แม่เขามากินข้าวเปียกแบบนี้แหละ
น้องงาม
เอามากินข้าวเปียกเขา เพราะว่ามันหยาบไว
เพราะว่าแบบนี้มันมีพริกไทยเขามักกินพริกไทย
เอาก็มักกินพริกไทยแต่แต่บ่มักเผ็ด
มันกับบริเพศหรอก
เผ็ดเด็กเดียว
อืม
มันเผ็ดลายก็คือตัวนี้ตัวนี้
อืมแม่น ฮอนฮอน
นอนเปล่าอ่ะลูก
มากินคนห้องแต่แต่ แต่ย่านฮอน
อืม มากินของห่อนยายแต่ยันห่อนเพิ่นว่า
เออ อืม
รักคือบ่จอก เหยียบน้ำลาย สอกซื้อมาใหม่เนาะแม่เนาะ
กินลูกกิน
แม่จอกมันมีจักอันนี่แม่
อืม
หาอันหรือสองอันแม่จอกนี่ หนับก่อน หนึ่ง มีทำนี่ มีทำผูกแขนนี่เนาะ
มีสี
คงถ้าผูกแขนเราก็มีสี เลยใหม่นะบไดิผูกได้ผูกแต่อันเดียว
ผูกตอนไปวัดอะไรนั่นไหมเนาะ
กินลูกกิน
แม่ใหญ่เราผูกนะคะตอนมาเซโนเลยนี่ ตัวนี้
อืมอืมอืม
แล้วคือบอกตามดอกเนื้อมา
มาตัดออกแล้วเหยนะแม่เนาะ
แล้วก็ให้ยาปูผูกให้แล้วก็จะมาผูกให้อีน้องมิวมือว่าอะมือว่าอันมาคือมือแรง
แล้วยังแกะอ่ะบตัดแกะออก
อืม
แก่เหม็นเนาะ
โอเค อยากมัดแบบนี้เลยตัดแต่เส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ
บ่
นี่ แบบมันสั้นอะ
อ่าลมมาอีกแล้วมันนี่ฮะกำลังฮ้อนสองมือสามมือมันนี่พัดลมมาอีกแล้ว
เขาบ่มักนุ่งเสื้อแขนยาวเขามักนุ่งแต่โฉงขายาว เดือนใหม่เราบ่ได้นุ่งเจ้านี่แม่นุ่งปะ
มันจากแขนยาวมันยังอุ่นลูก ยังบ่เป็นหวัดเป็นไอ
เป็นวันในทองเมื่อก็เศร้า
อืม
เขาได้เป็นภาษามือ
แล้วก็มาเป็นอีกแบบนี้
อากาศเปลี่ยนเนี่ย
อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
อ้าว <laughs> จะเป็นแบบ
ลม
อืม ตุกน้ำตก
จะเปรี้ยวอยู่เลยแม่
อืมอยากกินหรอก
บ่กินได้อาหารบ่ให้กิน
แม่ใหม่อีหยังกิน บะ กระดูกให้กินได้
กระดูกบ่ให้กินเดี๋ยวมันสิลืมกินกระดูก
อีแม่เราเรายังให้กินเลย อืม
เดี๋ยวมันสิลืมกระดูกมันไปเนาะ
มามันออกได้แหละ
อย่ามัน
อืมลุงป้านะอามากินนมกันเลยจ้า
ลุงป่านะอามากินกับน้องใหม่นะจ้าปะลุง
ลุงป้านะอามากินกับน้องหนูหน่อยนะจ้า
<laughs> ญาติกันเว้าสองกับน้อง
เขาว่าซองถืออะ ยายใหม่นั้นบอกเถื่อเดีย
กินลูกกิน
แซ่บ
ได้ปะ
อืม เปรี้ยว
ของเราก็เปรี้ยว
อืม หวานอร่อย
ไม่ยังกินกันอยู่
อืม
เบิ้ง อืม กินหรอก
เอาสิหมดแหละ
อืม
ไม่ใช่ เนี่ย ชิมดไม่ใช่ แม่ยังบอกหมดเขาชิมดก่อนหมูละ
อืม แม่ถั่วใหญ่
อืม
แม่กินหมด
เวลาเราไปถึงวงพักเที่ยง
คลิปนี้กันน้องมิวชิคอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามให้ช่องชาแนลพาเจนด้วยด้วยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นเข้ามารับชมเข้ามาติดตามในช่องสาวนางพาแซ่บขอบใจหลายๆด้วยจ้าสบายดี